ร่วมแบ่งปันความรู้โดย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเราสองคนนะคะในรายการ Admissions Gang
Admissions Gang เราจะมาอัปเดตข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวในวงการการศึกษาค่ะ
ใครมีคำถามใครมีปัญหาเรามีคำตอบให้น้องๆเสมอค่ะ
มุ่งสู่คณะในฝันนะคะ ไปกับรายการ Admissions Gang ค่ะ
ในช่วงแรกนี้นะคะอยู่กับพี่ปามประวนรัตน์
และพี่นัตตี้ธัญญานันท์นั่นเอ
ใช่แล้วค่ะ
ง เย้
พี่นัตตี้คะต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะน้องๆหลายๆคนนะคะก็เตรียมตัวอ่านหนังสือกันหนักมากเลย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าใกล้แล้วนะคะสำหรับการสอบแกดแพดครั้งที่หนึ่งนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะไม่ว่าน้องๆนะคะจะอ่านหนังสือหนักแค่ไหนนะคะพี่ก็เป็นห่วงอย่าเครียดมากเกินไปเนอะก็ตั้งใจอ่านหนังสือได้แต่ว่าต้องแบ่งเวลาให้เป็นด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเอาเวลามาพักผ่อนด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ จริงหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าโอ๊ยการพักผ่อนเดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้ตอนนี้ฉันต้องมีความรู้ก่อน
ค่ะ
แต่ว่าจริง ๆ แล้วเป็นเรื่องที่ผิดนะคะ อย่างน้อยเนี่ยมนุษย์เราต้องได้รับการพักผ่อนนะคะเพื่อที่ว่าพอสมองเราได้พักปุ๊บเนี่ยพอเราเข้าห้องสอบเนี่ยเราจะได้ใช้มันอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไงคะ
ค่ะ อืม ใช่ ใช่แล้วค่ะ
และในวันนี้นะคะ พี่ก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาของบ้านเรามานำเสนอกันอีกแล้วค่ะ
เป็นเรื่องที่เด็กคนหนึ่งนะคะทำขึ้นมาแล้วก็โด่งดังไกลไปถึงต่างประเทศเลยนะคะ
โครงงานด้านวิทยาศาสตร์ของเด็กไทยเรานะคะ
ค่ะ
ได้รับการคัดเลือกค่ะ
อืม
จากองค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่นนะคะ ให้ขึ้นไปทดลองในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงที่สถานีอวกาศนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
ว้าว
ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มาก
โดยโครงงานนี้นะคะเป็นผลงานของนายวรวุฒิจันหอมนะคะนักศึกษาชั้นปีที่สองนะคะภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะ
โดยที่น้องวรวุฒินะคะเขาก็เห็นว่าของเหลวนะคะบางชนิดเนี่ยมันก็มีส่วนที่เว้าขึ้น
ค่ะ
บางชนิดเนี่ยก็เว้าลง
อืม ค่ะ
ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนนะคะ ในเรื่องของข้อมูลนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นก็จึงเขาก็เลยไปหาข้อมูลมา เพื่อที่จะมาสนับสนุนโครงงานนี้หรือว่าการทดลองนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะเขาบอกว่าความเว้านูนของน้ำนะคะมันขึ้นกับแรงยึดติดแล้วก็แรงเชื่อมนะคะ
ค่ะ
โดยในสมการนะคะก็จะมีแรงโน้มถ่วงเข้ามาด้วยค่ะแต่เขาก็สงสัยค่ะว่าเอ๊ะถ้าเราทดลองนะคะในสภาวะที่ไร้น้ำหนักนะคะลักษณะของของเหลวเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม อืม ซึ่งในส่วนการทดลองนะคะ เจ้าตัวก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณโอนิชิทาคุยะนะคะซึ่งเขาก็เป็นมนุษย์อวกาศชาวญี่ปุ่น
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ได้ทำการทดลองบนสถานีอวกาศนะคะ โดยเขาได้นำผลการทดลองทั้งบนพื้น และในโลกของอวกาศเนี่ยมาเปรียบเทียบกันด้วยค่ะ
อืม นับว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะของคนไทยเลยทีเดียวค่ะที่งานวิจัยของเด็กไทยนะคะไปโดนใจของนักวิจัยต่างประเทศค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะงานวิจัยนี้ได้ไปทดลองในอวกาศจริงๆด้วย
ถูกต้องแล้วค่ะ นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะสำหรับคนที่ฝันอยากจะชอบทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแรงผลักดันที่ดีเราก็สามารถที่จะนำมาดูเป็นตัวอย่างนะคะ
ใช่แล้ว
และเป็นแรงบันดาลใจในการทำตามฝันต่อไปได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะบางครั้งนะคะ เรื่องหลาย ๆ เรื่องเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยเป็นเรื่องเล็กนะคะ แต่บางคนเขาก็คิดว่าอุ๊ยมันสามารถไปคิดต่อแตกแนวได้หลายอย่างมากเลยนะคะ ก็อยากจะฝากให้น้อง ๆ นะคะ ได้สังเกตสิ่งรอบตัวไว้นะคะเผื่อบางครั้งนะคะ
ค่ะ
อนาคตอาจจะเป็นแบบนายวรวุฒิจันหอมก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ
จริงค่ะ ยังไงเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนายวรวุฒิด้วยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับข่าวการศึกษามาดูข่าวค่ายกันดีกว่าค่ะพี่นัตตี้
ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ เรานำมาฝากกันแล้วค่ะ กับข่าวค่ายฟาร์มแคมป์ ยู บี ยู สองพันสิบหก นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะค่ายนี้นะคะจะน่าสนใจยังไงไปติดตามพร้อมพี่ปั๊มเลยจ้า ฟาร์มแคมป์ ยู บี ยู สองพันสิบหก จัดโดยคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เชิญชวนน้องๆม.ปลายนะคะ มาร่วมกันตามหาความฝันที่อยากจะเป็นเภสัชกร จึงเกิดคำถามในหัวมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเภสัชเรียนยากหรือเปล่า เรียนอะไรกันตั้ง หก ปี คณะนี้ใช่ตัวฉันจริงไหม จบไปทำอะไรได้บ้างนะคะ ที่นี่มีคำตอบให้น้องๆทุกข้อเลยค่ะ กลับบ้านไปนะคะ น้องๆตอบตัวเองได้แน่ๆว่าคณะนี้ใช่สำหรับเราหรือเปล่านะคะ นอกจากนี้นะคะยังสอดแทรกทุกความรู้และบทบาทของเภสัชนะคะ พร้อมบรรยากาศอบอุ่นนะคะ แบบ Native American นะคะ หรือว่าอินเดียแดงนั่นเอง นอกจากได้ความรู้แน่นๆนะคะ บรรยากาศอุ่นๆกันแล้ว น้องยังได้รู้จักเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ ที่มีความฝันเดียวกันได้รู้จักพี่ๆนะคะ ที่คอยดูแลน้องๆอย่างใกล้ชิด ได้มิตรภาพที่สวยงามกลับบ้านกันด้วยนะคะ โดยค่ายนี้จะจัดกิจกรรมขึ้นในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการค้างคืนนะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และจะประกาศผลนะคะ ผู้ผ่านการคัดเลือกในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดขึ้นณคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สำหรับน้องๆนะคะ ที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ฟาร์มแคมป์ ยู บี ยู ค่ะ
ใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมที่จะไปลงสมัครกันนะจ๊ะกับค่ายที่พิเศษพิเศษแบบนี้นะคะ
อืม
เอาละค่ะมาถึงแล้วนะคะ กับการอัปเดตข่าวรับตรงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ รับตรง หกสิบ ปีนี้นะคะ มีที่ไหนน่าสนใจบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ รับตรง หกสิบ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะศึกษาศาสตร์ โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและชุมชน มีการสอบข้อเขียนและสอบสัมภาษณ์นะคะ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ สามถึงสิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รับทั้งหมด เก้าสิบแปด คนค่ะ
รับตรง หกสิบ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ประเภทโควต้าทั่วไป สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ สอบสัมภาษณ์ เปิดรับสมัครวันที่ หนึ่ง กันยายน ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ จำนวนรับนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ คนค่ะ
รับตรง หกสิบ มหาวิทยาลัยมหิดล หลักสูตรทันตแพทยศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรนานาชาติ ระบบรับตรงโดยคณะนะคะ น้องๆ จะต้องมี จี แพ็ก ไม่ต่ำกว่า สองจุดเจ็ดห้า นะคะ แล้วก็มีผลว่าระดับความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษและสอบสัมภาษณ์ค่ะ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนนะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รับทั้งหมด ยี่สิบห้า คนค่ะ
รับตรง หกสิบ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์อุตสาหการและการจัดการ โครงการปริญญาตรีภาคพิเศษหลักสูตรนานาชาติ สำหรับแผนการเรียนวิทย์คณิตนะคะ ใช้คะแนนแกดแพดและใช้ผลการวัดระดับความรู้จากภาษาอังกฤษค่ะ สอบสัมภาษณ์ด้วยนะคะ เปิดรับสมัครวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ไม่ระบุจำนวนรับค่ะ
น้องๆ นะคะ สามารถเข้าไปตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆ นะคะ หรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ TruePlookpanya ของเรานะคะ หรือว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะคะปลูก
ค่ะ
Admissions ค่ะ
และฝากการติดตามข่าวสารรับตรงปี หกสิบ แบบรวดเร็วทันใจได้ที่ Official Line นะคะ แอท ปลูก Admissions ค่ะ ก็อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าปลูกด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับช่วงหน้านี้นะคะ พี่แบบกับพี่นัตตี้นะคะ ก็มีเทคนิคดีๆนะคะ เกี่ยวกับการทำข้อสอบมาฝากอีกเช่นเคย แต่ว่าจะเป็นวิชาอะไรนั้นไปติดตามกันช่วงหน้าค่ะ
กลับมาอยู่กันที่รายการ Admissions Gang กันต่อแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าช่วงนี้น้องๆก็ใกล้สอบกันแล้วนะคะ
พี่ก็เลยไปเสาะหาเทคนิคดีๆ มาฝากน้องๆกันแล้วในช่วงนี้
ใช่แล้วจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ พี่หน่งออดีมานะครับใกล้กันเข้ามาแล้วนะครับสำหรับการสอบ แกด แพท ครั้งแรกที่จะมาถึงนะครับ แล้วก็สิ่งที่น้องๆต้องรู้ไว้เลยก็คือตอนนี้เนี่ยมันเหลือเวลาน้อยกว่าหนึ่งเดือนแล้วนะครับนับถอยหลังไปถ้าน้องตัดเจ็ดวันสุดท้ายออกเนี่ยให้มันเป็นช่วงเวลาทบทวนกันจริงๆเวลาที่เหลือในการเตรียมตัวอ่านแล้วก็ฝึกทำข้อสอบแทบจะหมดไปแล้วนะครับวันนี้พี่ก็เลยจะเอาเคล็ดลับแล้วก็ประสบการณ์ที่รุ่นพี่ของพวกเรานะครับอาจจะเคยผ่านความเจ็บปวดมาแล้วเคยผิดพลาดเคย พลั้งมาแล้วจะทำไงเนี่ยให้เรื่องพวกนี้มันไม่มาเกิดกับพวกเราอีกนะครับเดี๋ยวพี่จะรวบรวมเป็นผลึกสำหรับตัวแพทสองแล้วก็เจาะลงไปในฟิสิกส์ให้พวกเรานะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยน้องต้องรู้ก่อนนะครับว่ารู้เขารู้เรารบร้อยชนะร้อยถ้าตอนนี้น้องยังไม่รู้เลยนะครับว่าแพทสองข้อสอบออกกี่ข้อออกอะไรบ้างแปลว่าตอนนี้น้องไม่รู้อยู่จุดๆไหนของโลกใบนี้เลยนะครับ นะอ่าเอามาทวนกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับข้อสอบแพทสองที่จะออกเนี่ย จะใช้เวลาทั้งหมดสามชั่วโมงจำนวนข้อสอบออกทั้งหมดหนึ่งร้อยข้อนะครับซึ่งหนึ่งร้อยข้อนั้นผสมปนเปทั้งฟิสิกส์เคมีชีวะและที่สำคัญก็คือ ธรณีวิทยาและดาราศาสตร์ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยออกในสัดส่วนที่ใกล้เคียงฟิสิกส์เคมีชีวะมากเลยนะครับเช่นถ้าฟิสิกส์เคมีชีวะ ออกอย่างละแปดสิบ แปดสิบ แปดสิบก็คือสองร้อยสี่สิบ ธรณีวิทยาและดาราศาสตร์จะออกหกสิบเลยนะครับอันนี้คือตัวที่น้องต้องไปอ่านก่อนนี่คือเรื่องที่หนึ่งอ่านน้อยได้ผลเยอะเพราะอ่านตรงแล้วได้คำตอบทันทีนะครับธรณีวิทยาและดาราศาสตร์ที่เหลือเนี่ยพอเราเอาร้อยข้อตรงนี้มาคลี่ดูนะครับแล้วเอาบท ของฟิสิกส์เคมีชีวะมารวมเข้าด้วยกันน้องก็พบว่า กรรมการออกข้อสอบเขาต้องการให้เราใช้เวลา สาม ชั่วโมง กับจำนวนบทที่ปนทั้งหมดนะครับ ห้าสิบ กว่าบทน้อง ไม่มีใครจำได้ในวันสอบ และทุกๆคนพอหลังจากเดินออกจากห้องสอบเมื่อปีก่อนๆจะออกไปเป็น ซอมบี้นะน้อง ทุกคนจะสมองล่องลอยและบอกว่าจำอะไรในห้องสอบไม่ได้เลย ซึ่งธรรมชาติข้อสอบมันเป็นแบบนั้น สิ่งที่น้องต้องทำให้ดีก็คือ ห้ามเทแม้ฟิสิกส์เคมีหรือชีวะ แต่น้องต้องเอาข้อสอบล่าสุดมาดูก่อนนะครับว่ามันออกตรงไหนเยอะตรงไหนน้อย บทไหนเยอะบทไหนน้อย แล้วบทที่ออกน้อยถ้าไม่ทันเทเฉพาะบทนั้นก่อน เก็บบทที่ออกเยอะก่อนทั้งฟิสิกส์เคมีและชีวะนะครับ หลังจากนั้นรีบหา short note ด่วน คือ short note ทำเองถ้าไม่ทันยืมเพื่อนทันทีนะครับ แล้วรีบเอา short note นั้นเรียนรู้ พร้อมกระโดดเข้าไปทำข้อสอบ ผิดพลาดจากข้อสอบตรงไหนกลับมาโน้ตไว้ในจุดที่เราผิดพลาด ตัวนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในช่วงเดือนสุดท้ายที่น้องจะยกคะแนนได้เยอะที่สุดนะครับ อย่าเน้นอ่านหนังสือ แต่ให้เอา short note มาดูให้พอรู้เรื่อง แล้วกระโดดลงไปในข้อสอบเลย แล้วน้องจะรู้ทันทีนะครับว่าเรื่องไหนข้อสอบชอบออก ถ้าเราทำผิดบ่อยๆ เราก็แค่กลับไปอ่านเจาะเฉพาะเรื่อง แล้วถอยกลับมาทำข้อสอบต่อเนื่องนะครับ อ้าวแล้วก็กลับมาที่ฟิสิกส์อันเป็นที่รักของพวกเราทุกคนนะครับ คือหลังจากพี่ไปสำรวจมาน้องๆทั่วประเทศเนี่ยก็พบว่าฟิสิกส์เนี่ยน้องๆเนี่ยรัก น้อยที่สุดเลยนะครับสำหรับในบรรดาวิชาวิทยาศาสตร์ทั้งหมด ก็แต่จริงๆแล้วเนี่ยฟิสิกส์กลับกลายเป็นวิชาที่หากน้องเตรียมตัวเป็นอย่างดี น้องจะมีโอกาสทำคะแนนได้อย่างชัวร์มากที่สุดนะครับ เพราะว่าหลักการฟิสิกส์และสูตรของมันกับการคำนวณเนี่ย ไม่ว่าน้องทำยังไงมันก็ย่อมได้คำตอบออกมาคำตอบเดียวเสมอ แต่ว่าหลักการในการเก็บวิชาฟิสิกส์ก็คือ ข้อสอบฟิสิกส์ที่อยู่ใน แพท และข้อสอบฟิสิกส์ที่อยู่ในวิชาสามัญพี่ขอพูดทั้งสองอย่างนี้ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ายังไงน้องก็ต้องเจอ แพท แล้วก็วิชาวิชาสามัญเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วสำหรับ แพท กับวิชาสามัญเนี่ยลักษณะเนื้อของการออกข้อสอบจะออกบทคล้ายๆกันนะครับ เช่นถ้าสมมุติว่าเราไปดูในบทฟิสิกส์นิวเคลียร์ เขาก็จะไปออกเรื่องสมการนิวเคลียร์กับเรื่องครึ่งชีวิต ดังนั้นบทและเรื่องย่อยที่อยู่ในบทนั้น น้องสามารถวิเคราะห์จากข้อสอบ สองสาม ครั้งล่าสุดได้เลยนะครับว่าถ้าเขาออกเรื่องนั้นแล้ว จะมีแนวโน้มที่จะออกเรื่องนั้นซ้ำอยู่แล้ว แต่ว่ารูปแบบโจทย์อาจจะเปลี่ยนไป แต่อย่างน้อยพอน้องรู้ตรงนี้น้องสามารถเทเรื่องย่อยๆที่ไม่ค่อยออกได้เยอะมาก ไม่ใช่ว่าน้องจะไปตัดบางบททิ้งไปเลยนะครับ อันนี้คือคำแนะนำที่หนึ่ง คำแนะนำที่สองนะครับสำหรับฟิสิกส์ที่เป็นกรณี แพท แล้วก็กรณีฟิสิกส์ที่เป็นวิชาสามัญเนี่ยก็คือสำหรับฟิสิกส์ที่เป็น แพท ข้อสอบนะครับ มักจะนิยมออกข้อสอบที่เป็นวิเคราะห์ ย้ำนะครับ วิเคราะห์ ถ้าคำนวณตัวเลขจะไม่เยอะซับซ้อน แต่ว่าข้อสอบวิเคราะห์จะเป็นข้อสอบที่ถามว่า ข้อใดถูก ข้อใดผิด แล้วต้องเอาหลักการทางฟิสิกส์เข้าไปแก้ ดังนั้นข้อสอบ แพท เนี่ยจะมีแนวโน้มที่ทำให้น้องทำข้อสอบเนี่ยได้คลุมเครือกว่า ให้ถอยกลับไปอ่านหลักนะครับ แล้วไปดูหรือไปฝึกทำข้อสอบที่เป็นข้อใดถูกข้อใดผิดเยอะๆ แล้วเดี๋ยวน้องจะทำข้อสอบ แพท ได้เยอะขึ้นเอง ตัวนี้กินเข้ามาเลยประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วนอกเหนือจากตัวนี้ก็ค่อยเป็นข้อสอบที่เป็นข้อสอบพวกคำนวณ ซึ่งจะคำนวณไม่ยาก ให้ดูหรืออิงตามข้อสอบเก่าจะตรงแน่นอน สำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าข้อสอบวิชาสามัญ ลักษณะของข้อสอบเนี่ยจะเป็นข้อสอบแบบคำนวณล้วนๆ ไม่ได้ถามหลักหรือไปถามบรรยายอะไรเยอะแยะ แต่ว่าลักษณะของข้อสอบคำนวณนั้นเนี่ยจะเป็นคำนวณที่เขาต้องการตรรกะการเชื่อมโยงทางความคิด เพราะฉะนั้นข้อสอบจะเป็นข้อสอบติดตัวแปร และมีสมการซ้อนกันหลายๆชั้นในข้อสอบข้อเดียวกันนะครับ นี่คือธรรมชาติของข้อสอบวิชาสามัญสำหรับน้องนะครับที่อยากจะไปเป็นหมอกลุ่มที่จะใช้พวกวิชาสามัญหรือบางคณะเช่นวิศวะเกษตร หรือบางที่ที่ใช้วิชาสามัญเนี่ยน้องต้องระวังนะครับว่าต้องฝึกผ่านแนวข้อสอบเก่าเท่านั้น ถ้าน้องไปฝึกข้อสอบที่ไม่ตรงเนี่ยจะทำให้ทำข้อสอบไม่ได้เลยนะครับ อันนี้พี่ยืนยันเพราะว่าหลังจากพี่ได้จำลองการสอบแล้วเอาน้องเนี่ยมาทำการทดสอบผ่านข้อสอบตัวจริงของแพทแล้วก็วิชาสามัญแล้ว สิ่งที่พี่พบก็จะพบปัญหาทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ อันนี้มาจากการทดลองผ่านการทดลองการสอบจริงๆแล้วนะครับ อันที่หนึ่งคือน้องเจอโจทย์แล้วน้องเบลอ น้องไล่อ่านทีละบรรทัด แทนที่น้องจะวิ่งไปสิ่งที่ข้อสอบถามก่อน สอง น้องอ่านโจทย์แล้วน้องไม่รู้ว่าคำคำไหนนะครับ เป็นคำหลักที่เป็นคำที่สำคัญที่สุดในประโยคหรือในโจทย์ข้อนั้น พี่ยกตัวอย่างประโยคหนึ่งให้นะครับ มีสาวคนหนึ่งหน้าตาดีมาก หุ่นสวยงามมาก เดินผ่านมาสวยอย่างกับนางงามจักรวาล และเราพบว่าเขาเป็นแม่ของเราเอง ถ้าประโยคนี้นะครับน้องคำที่สำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่สาวสวยงามหรือนางงามจักรวาลเลย แต่คำที่สวยงามที่สุดคือคำว่าแม่ของเราเอง คำนี้ขึ้นมาปุ๊บประโยคนี้เปลี่ยนทันทีเข้าใจใช่ไหมครับ เพราะนั้นในข้อสอบฟิสิกส์เนี่ยมันจะมีคำคำหนึ่งที่ถ้าน้องขีดเส้นใต้ น้องจะรู้ว่าน้องจะใช้สูตร หรือใช้บท หรือใช้หลักการไหนเนี่ยมาใช้ในการแก้โจทย์ ให้ฝึกแกะโจทย์ไม่ใช่ฝึกแก้โจทย์นะครับ อันนี้คืออันที่สองที่พี่เจอ อันที่สามคือระหว่างน้องอ่านโจทย์ น้องไม่ได้เช็คหน่วย และไม่ได้เช็คตัวเลือกหรือ choice พร้อมกันไป เวลาเราเช็คตัวเลือกหรือเช็คหน่วยพร้อมกันไป มันจะทำให้เรารู้คร่าวๆว่าจะใช้หน่วยระบบไหนในการคิด และควรจะคิดหยาบๆหรือคิดแบบละเอียด เช่นถ้า choice มันมีตัวเลขห่างกันมากๆ ใช้ค่าประมาณได้ แต่ถ้าตัวเลขละเอียดยิบเลยเนี่ยพี่แนะนำให้ข้ามไปก่อน เพราะเสียเวลาคิดมาก อันเนี้ยมันจะทำให้เราสามารถบริหารเวลาในการสอบ อันที่สี่คือน้องไปเดาเอา ห้า นาทีสุดท้าย เปลี่ยนใหม่นะครับเดาครึ่งชั่วโมงสุดท้ายโดยเฉพาะข้อสอบฟิสิกส์ให้อ่านโจทย์วาดรูปและเดาจากรูปหรือภาพที่เราเข้าใจมันจะทำให้ห้าข้ออาจจะถูกสักสองข้อนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับที่เจอเยอะที่สุดในห้องสอบก็คือน้องบริหารจัดการเวลาผิดพลาดโดยน้องมักจะเข้าใจว่าให้ทำข้อหนึ่งแล้วค่อยข้อสองแล้วค่อยข้อสามแล้วค่อยข้อสี่แต่จริงๆแล้วน้องต้องสแกนและเลือกเรื่องที่เราถนัดที่สุดเอามาทำก่อนแล้วเรื่องที่ถนัดน้อยที่สุดเก็บไว้ทำทีหลังนะครับแล้วข้อไหนถ้าต้องเดาให้วงหน้าข้อไว้เพื่อที่ว่าถ้าเราเหลือเวลาเราจะได้รู้ว่ากลับมาทำมันใหม่นะครับแล้วก็สุดท้ายอย่าลืมฝนรหัสเช็คตัวเช็ครหัสที่เราฝนว่ามันตรงกับข้อที่เราเลือกหรือเปล่า อันนี้คือประเด็นนะครับที่อยากจะฝากไว้สำหรับกรณีของข้อสอบฟิสิกส์นะครับเจาะข้อสอบให้ถูกประเด็นนะครับแล้วก็ย้ำนะครับฝึกจับเวลาด้วยนะครับแล้วน้องจะ สามารถยกระดับคะแนนของข้อสอบฟิสิกส์เนี่ยอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไม่ยากเลยนะครับถ้าเทียบกับเพื่อนที่เขาไม่ได้ทำตามนี้ที่เหลือก็คืออยากให้น้องเนี่ยโฟกัสเรื่องอื่นที่อยู่ในข้อสอบ สองครั้งล่าสุดนะถ้าน้องทำตามนี้การอ่านของน้องจะตรงประเด็นมากที่สุดนะครับแล้วก็นับแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยอย่าร้องขออย่าเรียกร้องอย่าโวยวายว่าเราไม่มีกำลังใจไม่มีเวลาอ่านนะครับ ทั้งกำลังใจทั้งเวลามันเป็นของของน้องเองก็ฝากให้น้องเนี่ยทำมันให้เต็มที่นะครับ ก็ขอให้ณวันประกาศคะแนนแล้วก็วันประกาศผลสอบเนี่ยน้องได้เดินไปบอกพ่อแม่หรือคนที่เรารักได้อย่างเต็มที่เป็นคนแรกๆเลยนะครับก็อวยพรไว้นะครับเวลาเหลือน้อยแล้วสู้หน่อยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็น่าจะเก็บไว้ใช้กันได้เพียบเลยเนอะเทคนิคเหล่านี้
ก็เอาไปปรับใช้กันนะคะ เพราะว่าคะแนนในครั้งนี้นะคะ ค่อนข้างมีความสำคัญมากเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ ที่นะคะ ก็เขาก็ใช้คะแนน แกด แพท ในการคัดเลือกนั่นเองค่ะ
ไงพี่สองคนก็ขออวยพรให้น้องๆนะคะ
ค่ะ
ได้คะแนนสูงๆแบบที่น้องๆตั้งใจไว้นะคะ
อืม ใช่แล้ว
และตอนนี้ค่ะเราสองคนก็ต้องขอตัวพักกันสักครู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราจะเอาคำตอบนะคะ ที่น้องๆถามเข้ามาเนี่ยมาทั้งแฟนเพจแล้วก็ Official Line นะคะ มาตอบในช่วงหน้าตอนนี้พักกันแป๊บนึงค่ะ
กับช่วงนี้นะคะเราก็เปิดโอก ให้น้องๆนะคะได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับ admissions นะคะถามกันเข้ามาเลยค่ะทาง
ครับผม
Facebook ของเรานะคะปลูก admissions จ้า
หรือจะเป็นทาง Official Line ก็ได้นะคะ แอท ปลูก Admissions ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตอบกันเลยละกันสำหรับช่วงนี้เนาะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับคำถามวันนี้นะคะต้องบอกว่าน้องๆที่เป็นนักกีฬานะคะเขาส่งคำถามกันเข้ามาค่ะพี่นัตตี้
คำถามนั้นก็คืออยากทราบเกี่ยวกับโควต้ากีฬานะคะ ว่ามีที่ไหนเปิดรับบ้าง
อ่าต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับโควต้านักกีฬานะคะหรือว่าผู้ที่มีความสามารถดีเด่นทางด้านกีฬานะคะก็คือน้องๆนะคะที่มีความสามารถทางด้านกีฬาแล้วก็มีผลงานทางด้านกีฬาชนิดต่างๆนะคะตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดค่ะ
ค่ะ อืม ส่วนที่ไหนเปิดรับบ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าเปิดรับทุกมหาวิทยาลัยเลยไม่ว่าจะเป็นจุฬาธรรมศาสตร์มขอนแก่น
อืม
บูรพาศิลปากร
ค่ะ
ราชภัฏทุกมหาวิทยาลัยเลยค่ะ น้องๆก็สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์รับตรงนะคะ หรือโควต้าของมนั้นๆ
ใช่แล้วค่ะโดยกีฬานะคะที่เขาเปิดรับเนี่ยก็มีกรีฑานะคะว่ายน้ำบาสเกตบอลวอลเลย์บอลนะคะฟุตบอลแล้วก็กอล์ฟค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีเซปักตะกร้อ ฟันดาบไทยสากลนะคะ เทนนิส เทเบิลเทนนิส
ค่ะ
แบดมินตันค่ะ หรือว่าจะเป็นกีฬาชนิดอื่นๆนะคะ แล้วแต่ความเห็นชอบของมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะคำถามต่อไปนะคะก็คือคุณสมบัติของน้องที่จะสมัครโควต้านักกีฬานะคะมีอะไรบ้าง
ก็ขอตอบเลยนะคะ ว่าจะต้องมีประวัติผลงานความสามารถในด้านกีฬานะคะ
ค่ะ อืม
อยู่ในระดับใดระดับหนึ่งค่ะ หรือก็จะต้องมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีผลงานอะไรสักนิดนึงแหละ และจะต้องเป็นนักกีฬานะคะ
อ่า
ที่อยู่ในหมวดของกีฬาที่มหาวิทยาลัยกำหนดด้วย เช่น นักกีฬาที่เข้าแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติรอบตัวแทนภาคนะคะ หรือว่าจะเป็นนักกีฬาที่แข่งขันแล้วชนะเลิศระดับจังหวัดนั่นเอง
อืม ใช่แล้วค่ะหรือว่าจะเป็นนักกีฬาที่เป็นเยาวชนทีมชาติไทยนะคะหรือว่าจะเป็นนักกีฬาที่เป็นตัวแทนทีมชาติไทยแล้วก็อันสุดท้ายนี้นะคะก็คือนักเรียนนะคะที่เข้าแข่งขันในระดับนานาชาติค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกันในทุกมหาวิทยาลัยค่ะ
ใช่แล้วค่ะมาต่อกันที่คำถามสุดท้ายนะคะพี่นัตตี้
อืม
น้องๆถามเข้ามาว่าสิทธินะคะแล้วก็สวัสดิการที่น้องๆจะได้รับประโยชน์เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
สิทธิหรือว่าสวัสดิการที่น้องๆจะได้รับเลยนะคะ นั่นก็คือข้อแรกค่ะ
ค่ะ
ได้รับสิทธิ์นะคะ ในการสมัครเพื่อขอรับพิจารณาในเรื่องของทุนการศึกษานั่นเองหรือว่าค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าครองชีพต่างๆค่ะ
อืม ใช่แล้ว
สองค่ะ
ใช่แล้ว
ได้รับข้อยกเว้นในเรื่องของการจ่ายค่าธรรมเนียมนะคะ เช่น หอพักนักศึกษาของมหาวิทยาลัย
อืม
จนกระทั่งเรานะคะ ยังเป็นตัวแทนนักกีฬาของมหาวิทยาลัยนั้นอยู่นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะหรือว่าจะได้รับนะคะสิทธิในการสอนเสริมในด้านวิชาการนะคะรวมถึงได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติด้วยนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะคือได้รับยกเว้นนะคะค่าหน่วยกิตนะคะถ้าหากน้องๆเนี่ยไปแข่งขันแล้วก็ประสบความสำเร็จตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม สิทธิและสวัสดิการที่เป็นประโยชน์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะแล้วแต่มหาวิทยาลัยแล้วก็แต่ละคณะกำหนดด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ยังไงน้องๆก็ต้องไปดูกันให้ดีๆนะคะ
และนี่นะคะก็คือคำถามนะคะที่น้องๆส่งกันเข้ามานะคะ
ค่ะ
ถ้าน้องคนไหนนะคะอยากจะถามอะไรพวกพี่เพิ่มเติมนะคะก็ส่งมาได้ที่ Facebook ของเรานะคะปลูก Admissions หรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ แอท ปลูก Admissions อย่าลืมแอดด้วยนะจ๊ะ
และในช่วงนี้นะคะ แน่นอนว่าเราก็มีเทคนิคดีๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากเมื่อกี้เราได้พูดถึงเรื่องของโควต้านักกีฬาเนาะ
ใช่
ดังนั้นในวันนี้เราก็จะมาบอกเทคนิคหรือว่าความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาเหมือนกัน
วันนี้นะคะพี่ก็เลยเอาโควต้ากีฬายอดฮิตนะคะ ที่น้องๆสามารถนำมาเข้ามหาวิทยาลัยได้มาฝากน้องๆกันค่ะ
เริ่มกันที่หนึ่งค่ะ ฟุตบอลนั่นเอง โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกระแสโด่งดังของเขาไปทั่วโลกแล้ว
ค่ะ ใช
ดังนั้นมหาวิทยาลัยนะคะเขาก็จะมีทีมฟุตบอลเป็นของมหาวิทยาลัยเอง
่
และที่สำคัญนะคะกีฬาชนิดนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าใครชนะก็จะเป็นหน้าเป็นตา
อืม ค่ะ
เป็นความเชิดชูภูมิใจให้กับมหาวิทยาลัยอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ กีฬาที่สองนะคะก็คือวอลเลย์บอลค่ะ
เย
ต้อ้งบอกว่ากีฬานี้เนี่ยช่วงนี้คือมาแรงมาก
เพราะว่าตบกัน
ถูกต้องเขาตบกันในสนาม
เออ อยากตบกัน
เออไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่
ต้องบอกว่ากีฬานี้นะคะ
ค่ะ
ยอดฮิตมากเลย เพราะว่าช่วงนี้โอ้โหวอลเลย์บอลไทยนี่แบบว่าสุดยอดมากจริงๆ
อ่ะ จริง
ดังนั้นนะคะ มหาวิทยาลัยเขาก็เลยเอากีฬานี้นะคะ มาค้นหานักศึกษา
ค่ะ
นักศึกษาที่เข้ามาเนี่ยจะได้ทำชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยนั่นเอง
มาถึงกีฬาประเภทที่ สาม นั่นก็คือจะดึงบาสเกตบอลค่ะเป็นอีกกีฬาชนิดหนึ่งที่มีกระแสที่ดีมากๆ
ค่ะ
เพราะว่าแข่งขันกันตั้งแต่ระดับอุดมศึกษาเลยทีเดียวนะคะ
อืม ใช่แล้ว
ซึ่งมหาวิทยาลัยก็มีการจัดแข่งขันเหมือนกันค่ะ แล้วเขาก็พยายามที่จะดึงตัวนักกีฬาเก่งๆเนี่ย
ค่ะ
มาไว้อยู่ในทีมบาสเกตบอลนะคะ เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยต่อไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ต่อมานะคะคือกีฬาหมากล้อมค่ะพี่นัตตี้พี่นัตตี้รู้จักกีฬาหมากล้อมไหมคะ
อ่า อันนี้ หมากล้อมหมากอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นหมากเก็บค่ะ
อ๋อไม่ใช่ อันนั้นหมากเก็บหมากล้อมยังไงล้อมอย่างนี้เหรอ
ใช่ หมากล้อมที่มันเป็นจุดขาวๆดำๆมาอ่า
อ๋อ กีฬาแบบสุดท้ายนั่นก็คือลีลาศนั่นเองค่ะ อันนี้ก็อ่า
โอ้โห
อันนี้จะเป็นเรื่องที่พวกเราสองคนถนัดมากในเรื่องของการเต้นนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของความสวยงามในรูปแบบของร่างกายนะคะ
อ่า
ที่น้องๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยหรือว่าอุดมศึกษาเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ใช่แล้ว
สำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้นะคะร่วมแบ่งปันความรู้โดยยาดมเปปเปอร์มินต์ฟิลสดชื่นผ่อนคลาย
ค่ะ และ ซี พี Magic ชีวิตดีมีได้ทุกวัน
น้องๆ สามารถติดตามข่าวสารรับตรงต่างๆ หรือว่ารายละเอียดเกณฑ์การรับสมัครรับตรงได้ที่
ค่ะ อ่ะ
เว็บไซต์ของเรา TruePlookpanya รวมทั้งแฟนเพจนะคะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ปลูก admissions ค่ะ และสามารถส่งคำถามเข้ามาได้ที่ Official Line แอท ปลูก admissions ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับคนไหนนะคะ ที่ดูพวกเราไม่ทันนะคะ อยากจะดูพวกเราย้อนหลังนะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่ YouTube ค่ะ TruePlookpanya Channel
วันนี้หมดเวลาของสองสาวสวยแล้วนะคะ ก็พบเจอกันได้ใหม่ในรายการ
ค่ะ
Admissions Gang วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ